สวัสดีจ้า มื้อนี้เหมียวเหมียวสิไปซอยป้าป๋าทำงาน ก่อนเหมียวเหมียวจะไปซอยป้าป๋าทำงานเหมียวเหมียวก็สิให้แนวทางตัวเลขเด้อบ่ต้องไปเบิ่งอื่นไกลพี่น้องเหมียวเหมียวให้เบิ่งแนวทางท้ายรถซาเล้งนี่แหละจ้า ป้ายทะเบียนมอเตอร์ไซค์ซาเล้งนี่แหละจ้าสามหกเจ็ดเด้อพี่น้องงวดนี้ต้องมาแล้วจ้าเหมียวเหมียวให้แนวทางเด้อจ้า เบิ่งเอาเบิ่งเอาสามหกเจ็ดเด้อจ้า
เบิ่งเอาเบิ่งเอาพี่น้อง งวดวันที่หนึ่งเดือนสิบเอ็ดหกห้าพี่น้อง เบิ่งเอาท้ายรถมอเตอร์ไซค์นี่แหละพี่น้อง เบิ่งเอา
เหมียวเหมียวมาให้โชคเหมียวเหมียวมาให้โชคเด้อเบิ่งเอา เพิ่นขึ้นรถคันนี้ เบิ่งเอาเด้อจ้าเหมียวเหมียวจะไปทำงานป้าป๋าเหมียวเหมียวก็เลย มาใบ มาใบแนวทางตัวเลขจักหน่อยพี่น้อง เบิ่งเอาเบิ่งเอาท้ายรถซาเล้งรถพ่วงข้างนี่เด้อพี่น้อง เบิ่งเอาเบิ่งเอาเหมียวให้โชคเบิ่งคักๆเด้อมี เอฟ ซี อย่าสิทุ่มหลายเด้อซื้อเป็นแนวทางซื้อไว้พอหอมปากหอมคอซื่อๆเดี๋ยวสิได้ขี่ซาเล้งคือเหมียวเหมียวเด้ว่าไป
เหมียว
เหมียวเหมียวให้แนวทางซื่อๆเด้ออย่าบ่ต้องถึงขนาดขายบ้านขายรถเด้อจ้าเหมียวเหมียวนี่หลังจากใบหวยบ่ถือสองงวดเนี่ยรถประจำตำแหน่งเหมียวเหมียว
เหมียว
ก็คือมอไซค์พ่วงข้าง
เหมียวจะไปไหนลูก
<laughs> ทุ่มไปป้าป๋าทุ่มไปเบิดหลายอยู่ก็เลย สภาพรถประจำตำแหน่งก็เลยประมาณนี้พี่น้อง <laughs> โอ้ยทุ่มสองงวดสำหรับคลิปนี้เหมียวเหมียวขอตัวลาไปก่อนนะพี่น้อง สิไปซอยป้าป๋าทำงาน แล้วก็ฝากแนวทางตัวเลขไว้ในเด้อพี่น้อง อย่าสิทุ่มหลายเด้อพี่น้อง เดี๋ยวสิมีรถประจำตำแหน่งคือเหมียวเหมียว จากรถกระบะก็สิเหลือ เป็นซาเล้งพ่วงข้างเด้อพี่น้อง อย่าทุ่มหลายเด้ออย่าสิถึงขั้นขายบ้านขายรถทุ่มเด้อพี่น้อง เดี๋ยวสิบ่มีบ้านนอนเด้อพี่น้องเหมียวเหมียวให้แนวทางขำๆซื่อๆพี่น้องพอให้มีชีวิต กระชุ่มกระชวยมีสีสันบ่ต้องทุ่มหลายเด้อจ้า เป็นแนวทางซื่อๆจ้า ฝากแค่นี้ละพี่น้องสำหรับคลิปนี้เหมียวเหมียวขอตัวลาไปก่อน ไปซอยป้าป๋าทำงานก่อน
มาสร้างว่าจังสันเมียวเหมียว
หลังจากบ่ถูกหวยป้าป๋าก็เลยต้องไปรับจ็อบ
<laughs> สร้างว่าวเป็นน้อเหมียวเหมียว
ทำงานพิเศษบ๊ายบาย